สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Peachii book สมุดเรื่องเล่า ท่ามกลางสนามรบจะเกิดอะไรขึ้น มาฟังกันต่อในเจ็ดชาติภพหนึ่งปรารถนา EP ที่ 26 3 เดือนต่อมา แคว้นเว่ยก็ส่งสารท้ารบมาอย่างแคว้นฉี ประจวบกับเป็นเวลาที่ทางเมืองหลวงแคว้นฉี ไทเฮากับฮ่องเต้ทรงขัดแย้งกันอย่างรุนแรง ก่อนที่จะเคลื่อนทัพ ฮ่องเต้ทรงเรียกข้าเข้าวังอีกครั้ง ทั้งขู่ทั้งปลอบอีกรอบ ข้าคิดในใจว่า ดูท่าข้าต้องหาทางหลบหนีก่อนเข้าสู่สนามรบแล้ว เมื่อข้ากลับถึงจวน ฉูคงนั่งผิงไฟอยู่ข้างเตา พร้อมกับแทะน่องไก่ พลางพูดอย่างขุ่นเคืองว่า ฮะ แคว้นเว่ย กล้าประกาศสงครามในช่วงหน้าหนาว ท่ามกลางอากาศเลวร้ายเช่นนี้ เสี่ยวเสียงจื่อ เจ้าออกไปสั่งสอนพวกมันสักยกสองยกก่อน แล้วพวกเราก็หนีกัน ข้ากำลังคิดว่าตัวเองต้องเอาอะไรติดตัวไปบ้าง จึงตอบไปอย่างรำคาญว่า เจ้าไม่ใช่คนต้องไปสนามรบ อยากจะสั่งสอนพวกมัน เจ้าก็ทำเองสิ พูดใดว่าข้าไม่ไปกันเล่า ฮะ เจ้าคิดจะปลอมตัวเป็นข้า แล้วไปออกรบแทนข้างั้นหรือองค์หญิงคง ชูคงชายตามองข้าแวบหนึ่ง ก่อนจะแค่นเสียงเย็นชาอย่างไม่รู้สาเหตุ แล้วแทะน่องไก่ของตัวเองต่อไป หลายวันหลังจากนั้นข้าก็ไม่พบเขาแม้แต่เงา จนวันเคลื่อนทัพมาถึง คงมีแต่สวรรค์เท่านั้นที่รู้ว่าเขากำลังวางแผนร้ายอะไรในใจอยู่ ตลอดเส้นทางการเคลื่อนทัพสู่แนวหน้า ข้าโดนลอบสังหารหลายครั้ง ดีที่มีฉูอี้อยู่ข้างกายดังเงา ออกรับและปัดป้อง รักษาชีวิตข้าไว้ได้ทันท่วงทีทุกครั้งไป แล้วก็เพราะฉูอี้นี่เอง ที่ตามติดข้าตลอดดังเงา ทำให้ข้าไม่สามารถจะหาทางหลบหนีได้ อีกไม่นานก็จะถึงแนวหน้าแล้ว ข้าวิตกกังวลจะจนนอนไม่หลับ ค่ำคืนหนึ่ง กองทัพตั้งค่ายอยู่ที่ชานเมือง ข้ากำลังนั่งกลุ้มใจอยู่ในกระโจม จู่ๆก็ได้ยินเสียงตวาดของฉูอี้ดังขึ้นที่หน้ากระโจมว่า บังอาจ เจ้าเป็นคนของผู้ใด ถึงได้กล้าบุกเข้ามาถึงกระโจมของท่านแม่ทัพ ข้ารออยู่ครู่หนึ่งก็ยังไม่ได้ยินเสียงอะไรอีก แปลกใจจึงเดินออกมานอกกระโจม เห็นฉูอี้จับพลทหารรูปร่างผอมบางไว้คนหนึ่ง เขามองฉูอี้ด้วยสายตาเย็นชา เมื่อมองเห็นข้าเขาก็เลิกคิ้วขึ้น พลางขยับปากโดยไม่มีเสียงว่า เสี่ยวเสียงจือ ข้าประหลาดใจคิดไม่ถึงว่าชูคงจะปลอมตัวเป็นทหารลอบปะปนเข้ามาในกองทัพ แต่เคลื่อนพลมาก็หลายวันแล้ว เหตุใดเขาไม่มาหาข้า วันนี้เขามาหาข้าต้องมีเหตุอะไรแน่ ข้าจึงกระแอมและกล่าวว่า เจ้ามีเรื่องอะไรจะมารายงาน เขาจงใจกดเสียงให้ต่ำลงและพูดด้วยเสียงแหบแห้งว่า ท่านแม่ทัพเป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวกับความเป็นความตาย ข้าพยักหน้า เข้ามาพูด ชูอี้กลับไม่เห็นด้วย ท่านแม่ทัพไม่ชอบมาพากล ไม่เป็นไร ข้าโบกมือและพาชูคงเดินเข้าไปในกระจก ที่นี่ไม่เหมือนจวนแม่ทัพ เสียงที่พูดจะได้ยินไปถึงข้างนอก ข้าพาชูคงมานั่งที่โต๊ะแล้วส่งพู่กันให้เขา จากนั้นก็ถามว่า มีเรื่องอะไรจะรายงาน เขาเขียนข้อความลงบนกระดาษว่า ในท้องข้ายังมีเด็กอีกคน ข้าตะลึงงันไปอาปากค้างมองชูคงยังพูดไม่ออก สาบานกับนรกสวรรค์ที่ใดก็ได้ นับแต่เขาเสียบุตรไปข้าไม่เคยแตะต้องเขาจริงๆหรือ เวลาสั้นๆเพียง3 เดือน เขาไปมีอะไรกับบุรุษข้างนอก พริบตานั้นข้ารู้สึกเหมือนว่าบนศีรษะมีเขางอกออกมา แต่พอมาคิดดูอีกที ก็รู้สึกว่ามันประหลาดนะ หรือเทพชูคงผู้นี้จะชอบไม้ป่าเดียวกัน นี่นะเป็นเรื่องแปลกที่คาดไม่ถึงเลยทีเดียว บางทีเขาคงเห็นสีหน้าของข้าแปลกขึ้นเรื่อยๆจึงเขียนว่า หยุดความคิดบ้าๆในหัวของเจ้าซะ คราวก่อนทารกที่ตายในครรภ์นั้นออกมาเพียงครึ่งเดียว ข้าตกตะลึง มีการแท้งบุตรทีละครึ่งด้วยหรือ ฉุกคงมองข้าอย่างวิตกกังวลแล้วเขียนว่า ข้าแท้งอีกแล้ว ข้ามองเขานิ่งอึ้งพูดอะไรไม่ออกไปครู่หนึ่ง จากนั้นข้าก็ก้มตัวลงเลิกชายเสื้อของเขาขึ้นโดยไม่พูดอะไรสักคำ เห็นรอยสีแดงเข้มบนกางเกงสีเขียวของเขาค่อยๆขยายเป็นวงกว้างขึ้น ข้าชะงักไปชั่วครู่ แล้วความคิดหนึ่งก็แวบเข้ามา ข้าถามเขาว่า ปวดหรือไม่ เขาตอบเบาๆว่า ปวด ข้าพยักหน้า ลุกขึ้นยืนและโน้มตัวลงกระซิบข้างหูเขาว่า ข้าคิดว่าเจ้ามีรอบเดือน <laughs> ข้าหลุดหัวเราะ ชูคงตัวสั่น เขาหันกลับมามองข้าด้วยสายตาเลื่อนลอยเล็กน้อย ข้าตบไหล่เขา นี่เป็นเรื่องปกติ เดี๋ยวเจ้าก็ชินไปเอง หลังจากนั้นชูคงก็ทรุดตัวลงเอามือกุมท้อง ข้ามองแล้วก็ใจอ่อน ลากเขาไปที่ข้างเตียงของข้า จากนั้นก็เดินออกจากกระโจมพูดกับฉูอี้ที่เฝ้าอยู่ด้านนอกว่า ไปหาเสื้อผ้าสะอาดๆผ้าฝ้ายเข็มและด้ายมาให้ข้าหน่อย หลังจากได้ยินสิ่งที่ข้าสั่ง ฉูอี้มองข้าด้วยสีหน้าแปลกๆสักพักเขาจึงพยักหน้า เหมือนอยากจะพูดอะไรแต่ก็ยั้งไว้แล้วเดินจากไป เขาไม่เข้าใจว่าเพราะเหตุใดเขาจึงมีทีท่าเช่นนั้น แต่พอเงยหน้าขึ้นแล้วกวาดตามองไปยังทหารที่อยู่โดยรอบ ก็เห็นสีหน้าของพวกเขาดูกระดากขัดเขิน ข้าจึงหันกลับไปดูที่กระโจมของตัวเอง เห็นเงาสะท้อนของชูคงปรากฏอยู่บนหน้ากระโจมอย่างชัดเจน เวลานี้เขาขึ้นไปนอนอยู่บนเตียงของข้า ฉับพลันข้าก็เข้าใจในทันที เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วข้าจะอธิบายอย่างไรได้ ข้าลูบจมูกไปมา รอให้ฉูอี้เอาของที่ต้องการมาให้ จากนั้นก็รีบกลับเข้าไปในกระโจม แล้วดับไฟลงเสีย เพื่อยุติความคิดเพ้อฝันของพวกเขา ข้าให้ชูคงเปลี่ยนเสื้อผ้า จากนั้นก็ลงมือเย็บผ้ารองซับเลือดให้เขาท่ามกลางความมืด ชูคงนอนอยู่บนเตียงโดยใบหน้าไร้สีเลือด พลางพูดเสียงแผ่วเบาว่า สตรีอย่างพวกเจ้าช่างมีชีวิตที่ไม่ง่ายเลย เมื่อได้ยินคำพูดนี้ของชูคง เขาคงเจ็บปวดมากไม่น้อย ข้าจึงสอดมือเข้าไปใต้ผ้าห่มนวดท้องให้เขาแล้วพูดเบาๆว่า เจ้ารู้ตัวก็ดีแล้ว วันหน้าดูว่าเจ้ายังจะรังแกข้าได้อย่างไม่ละอายใจหรือไม่ เหตุใดถึงไม่ได้ ชูคงพูดเต็มปากเต็มคำ ยามนี้ข้าต่างหากที่เป็นหญิง ข้ากดท้องของเขา เจ้า น่าไม่อาย นวดท้องให้เขาได้ไม่นานก็รู้สึกง่วง ข้าจึงก้าวขึ้นเตียงและนอนลงข้างกายเขา ปากก็พึมพำว่า พวกเราจะหนีไปกันยามใด อีกไม่กี่วันก็จะถึงแนวหน้าแล้ว ข้าบอกเจ้าแล้วไง พวกคนแคว้นเว่ยทำให้ข้าต้องทนทุกข์เช่นนี้ ข้าจะไปเอาคืนพวกมันก่อน ข้าถอนใจ หาใช่เพราะคนแคว้นเว่ยเสียหน่อยที่ทำให้เจ้ามีรอบเดือน เรื่องสำคัญยามนี้คือรีบหนีให้เร็วที่สุดต่างหาก ไม่ ข้ากระตุกที่มุมปาก เจ้าหมอนี่ถ้าจะหมกมุ่น ข้าสวมชุดเกราะทองเมื่อเข้าสู่สนามรบก็มีแต่ตกเป็นฝ่ายรับ รอให้คนมาฟันเอาเท่านั้น เช่นนั้นวันพรุ่งนี้ข้าจะทิ้งชูคงไว้แล้วหนีไปคนเดียว อย่างไรเสียยามนี้เขาก็มีรอบเดือน คงทำแผนร้ายอย่างที่คิดเอาไว้ไม่ได้หรอก แต่แล้วแผนที่ข้าวางเอาไว้ก็กลับตาลปัตร เช้าวันรุ่งขึ้นแคว้นเว่ยส่งกำลังทหารจำนวน 2,000 นายมาลอบสังหารข้า ยามนี้พวกเราอยู่กลางหุบเขา ด้านหนึ่งเป็นภูเขาสูง อีกด้านเป็นหน้าผาสูงชัน เบื้องล่างเป็นแม่น้ำกองทัพของแคว้นเว่ยแอบดักซุ่มโจมตีอยู่ที่นี่ ขณะที่พวกเราเดินทางผ่าน จู่ๆก็มีก้อนหินยักษ์ร่วงลงมาจากภูเขาสูง ข้านั่งอยู่บนหลังม้า ชูคงอยู่ด้านข้าง เขาชักม้าหลบได้อย่างรวดเร็ว ส่วนข้าแม้จะขี่ม้าพันดี แต่เนื่องจากมันรับน้ำหนักมากเกินไปจึงทำให้เคลื่อนไหวได้ช้า ข้าชักม้าหลบหินไปมา แต่ไม่นานก็ถูกหล่นใส่จนมึนงงไปหมด ทันใดนั้นข้ารู้สึกว่าด้านบนมีเงามืดพุ่งมาหาอย่างรวดเร็ว เป็นก้อนหินยักษ์ก้อนหนึ่งที่กำลังกลิ้งลงมาหาข้านั่นเอง เสี้ยวเวลานั้น ม้าตัวหนึ่งก็พุ่งเข้ามาชนม้าของข้า พร้อมกับร่างของใครคนหนึ่งที่กระแทกข้าจนร่วงตกจากหลังม้าลงไปบนพื้น หินยักษ์กลิ้งเฉียดข้างกายข้าลงไปเกือบจะทับขาของข้าขาด ข้ามองผู้ที่นอนทับอยู่บนร่างข้าอย่างตกตะลึง ชูคง ชูคงกระชากคอเสื้อข้าตวาดว่า เจ้านี่โง่ขึ้นเรื่อยๆอยากลงไปหอมท่านพญายมที่ปรโลกนักหรือไง ข้ากำลังจะอธิบายว่าข้าขยับตัวไม่ไหวจริงๆเพราะว่าชุดมันหนักมากแต่ยังไม่ทันเปิดปาก จู่ๆพื้นดินใต้ร่างก็สั่นสะเทือน ข้าตกใจชูคงเองก็หน้าเปลี่ยนสี เพราะหินก้อนใหญ่ก้อนนั้นทำให้พื้นดินที่เราอยู่ตรงนั้นทรุดตัวลง ร่างของข้าร่วงหล่นลงสู่เบื้องล่าง ชูคงคว้าจับเอาไว้ได้ แต่ด้วยแรงในร่างสตรีอย่างเขาหรือจะดึงรั้งร่างบุรุษที่สวมชุดเกราะทองคำทั้งตัวขึ้นมาได้ เจ้าปล่อยมือเจ้าไม่ต้องมาตายพร้อมกับข้า ข้าไม่ต้องการลากเขาไปพร้อมกับข้า ถึงอย่างไรชาตินี้ ชูคงก็นับว่าปฏิบัติต่อข้าไม่เลวนะ พวกเราสองคนเข้ากันได้ดี ไม่จำเป็นต้องมาตายด้วยกันที่นี่ ชูคงไม่ยอมปล่อยมือ อีกทั้งทองคำในชุดของข้านั้นหนักมากจริงๆจนทำให้ร่างของชูคงถูกร่างหนักอึ้งของข้าลากลงหน้าผาไปพร้อมกัน เสียงตุ้มดังขึ้น พวกเราร่วงหล่นลงไปในแม่น้ำข้าถูกชุดเกราะที่สวมอยู่ฉุดร่างดิ่งลงไปที่ก้นแม่น้ำคอข้ารู้สึกตึงวูบ มีแขนเรียวบางข้างหนึ่งโอบรอบศีรษะของข้าเอาไว้ พยายามลากข้าขึ้นสู่ผิวน้ำแต่เพราะชุดเกราะหนักเกินไป ทำให้เราทั้งคู่ถูกลากลงไปที่ก้นแม่น้ำพร้อมกัน ขณะที่จมลงถึงก้นแม่น้ำข้ายืนบนพื้นใต้น้ำอย่างมั่นคง ชูคงพยายามถอดเสื้อเกราะของข้าออกอย่างรีบร้อน ข้าเริ่มขาดอากาศหายใจ สมองมึนงง ท่ามกลางความตื่นตระหนกนั่นเอง ริมฝีปากอุ่นแตะสัมผัสริมฝีปากของข้าเบาๆลมหายใจของเขาส่งผ่านเข้ามาในปากข้า สมองของข้าจึงแจ่มชัดขึ้น ชุดเกราะหนักอึ้งร่วงหล่นลงไปที่ก้นแม่น้ำชูคงคว้าคอเข้าไว้และพุ่งตัวขึ้นสู่ผิวน้ำในทันที ข้าเห็นแสงที่ส่องผ่านลงมาบนผิวน้ำสว่างขึ้นเรื่อยๆฉับพลันนั้นก็รู้สึกเหมือนว่าที่ข้อเท้าข้าตึงวูบ พืดน้ำเกี่ยวรัดขาเข้าไว้ ข้าตกใจพยายามดิ้นรน ชูคงเองยังไม่ทันลอยขึ้นสู่ผิวน้ำเห็นว่าข้าดึงไม่ขึ้นจึงหันกลับมาดูแล้วก็เห็นสีหน้าเขาแปลเปลี่ยนไป ข้าเหลียวกลับไปดูเห็นพืดน้ำที่กระชากขาข้ากลายเป็นโซ่เหล็กเส้นหนึ่ง พันรัดขาของข้าไว้แล้วก็ฉุดดึงอีกครั้ง ข้าเบิกตากว้างมองชูคงด้วยความหวาดกลัว ในยามนั้นข้ารู้สึกว่ามีพลังขุมหนึ่งม้วนเข้ามาลากข้าลงไปสู่เบื้องล่างอย่างแรง ศีรษะของข้ากระแทกเข้ากับก้นแม่น้ำก่อนความมืดมิดจะมาเยือน ข้ารู้สึกว่ามีใครบางคนจับมือของข้าไว้แน่น ไม่ว่าน้ำจะไหลเชี่ยวกรากมากเพียงใด ก็ไม่ยอมปล่อยมือ เสียงน้ำหยดกระทบหินดังก้องอยู่ข้างหู ข้าลืมตาขึ้น เห็นหินย้อยแหลมคมชี้ตรงลงมามากมาย ขยันกายลุกขึ้นนั่ง ความทรงจำก่อนที่จะหมดสติกลับมาอย่างช้าๆในน้ำ ถอดชุดเกราะแบ่งปันลมหายใจ ข้ายังไม่ทันนึกอายเมื่อนึกถึงยามที่ชูคงแบ่งลมหายใจให้ข้า กลับคิดไปถึงยามที่เขากำลังกำจัดชุดเกราะของข้าออก ข้าแค้นใจนัก ถ้ารอดกลับไปได้แต่ไม่มีเงินแล้วจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร แต่จะแค้นเคืองไปก็ไร้ประโยชน์ มาถึงขั้นนี้แล้วข้าก็ได้แต่ยอมรับมันเท่านั้น ข้าหันมองไปรอบๆที่นี่ดูเหมือนเป็นถ้ำลึกมีหินงอกหินย้อยเต็มไปหมด ข้าจำได้ชัดเจนว่าโซ่ประหลาดนั่นดึงข้าลงสู่ก้นแม่น้ำเหตุใดยามนี้ข้าถึงมาอยู่ในนี้ได้เล่า แล้วชูคงล่ะ ข้าเกาะผนังด้านข้างที่ชื้นแฉะเพื่อจะลุกขึ้น จู่ๆก็รู้สึกเจ็บที่ท้องน้อย ข้าพยายามฝืนทนอยู่สักพักแต่ความเจ็บปวดกลับทวีรุนแรงขึ้น ข้าขดตัว แม้จะกัดฟันไว้แน่นแต่ก็อดส่งเสียงร้องครางออกมาไม่ได้ เสี่ยวเสียงจือ ข้าได้ยินเสียงคนเรียกแว่วๆพร้อมกับมีมือมาตบที่ใบหน้าข้า อดทนเอาไว้ก่อน ใครบางคนกำลังบอกและจับไหล่ข้าเขย่าไปมา ท่ามกลางความเจ็บปวดที่รุมเร้า ข้าพยายามลืมตาขึ้นมองเขา หลังจากนั้นก็ตะลึงตาค้างไป คนที่ข้าเห็น มีใบหน้าเหมือนกับชูชิงฮุย ข้าอาปากค้าง เหตุใดยามนี้เจ้าหน้าตาเหมือนกับข้าเล่า พูดจบข้าก็ตกใจสะดุ้งโหยง แล้วเหตุใดเสียงที่ออกจากปากข้ากลายเป็นเสียงเล็กแหลม ก่อนหน้านี้ยังเป็นเสียงบุรุษหยาบกระด้างอยู่เลย ชูคงเบ้ปากอย่างอิดหนาระอาใจ แล้วกล่าวว่า เจ้าก็ลองดูตัวเองให้ดีสิ เมื่อข้าตั้งสติได้จึงรู้ว่าพวกเราสลับร่างกันแล้ว ข้าสบถออกมาอย่างเดือดดาล ใครกันกล้าสลับเปลี่ยนวิญญาณระหว่างเราโดยพลการเช่นนี้ ชูคงชายตามองข้า ดูเหมือนเจ้าไม่ค่อยพอใจที่ยามนี้อยู่ในร่างขององค์หญิง ข้าเอามือกุมท้องขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ผู้ใดอยากจะเจอกับความเจ็บปวดเช่นนี้กันเล่า แต่สิ่งที่ข้ากังวลจริงๆก็คือ ร่างขององค์หญิงคงมีชีวิตอยู่ได้ไม่ถึง20 ปีแน่ แม้จะไม่มีผู้ใดทำร้ายนาง แล้วข้าก็รู้สึกท้องอุ่นขึ้น เป็นเพราะชูคงยื่นมือโอบผ่านด้านหลังมาวางบนท้องน้อยของข้า ข้ารู้ว่ายามนี้เจ้าโมโหเป็นเพราะความเจ็บปวด แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่ข้าตั้งใจจะให้เกิดขึ้น ที่นี่คือที่ใดพวกเรามาที่นี่ได้อย่างไร ข้าเองก็ยังสับสน แต่ข้าคิดว่าที่แห่งนี้ ในเมื่อสามารถทำให้เราสลับวิญญาณกันได้ ย่อมต้องมีบางอย่างแน่นอน หากว่าพวกเราหาสาเหตุพบ เช่นนั้นพวกเราก็สลับร่างคืนก็ได้ มีความรู้สึกบางอย่างวูบผ่านในใจข้า เมื่อเห็นข้าเอาแต่จ้องเขา เขาจึงเบือนหน้าหนีเสมองไปทางอื่น ฮะ เจ้า อย่าเข้าใจผิด ข้าแค่รู้สึกว่าในเมื่อกลับชาติมาเกิดเป็นเช่นนี้ ก็สมควรจะทำตามกฎสวรรค์ ดังนั้น เขางึมงำแต่ข้าไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรจึงได้แต่จ้องหน้าเขา สายตาของข้าคงจะลวกหน้าเขาแล้วกระมัง ใบหน้าเขาจึงแดงขึ้นก่อนจะโพลงด้วยความโกรธว่า เอาเป็นว่าสลับร่างคืนก็ใช้ได้แล้ว ไม่ต้องมาจ้องหน้าข้า เขาหันมาถลึงตาจ้องข้าอย่างดุร้าย ข้าจึงเบือนหน้าหนีไม่มองเขาอีก แต่ย้ายสายตาไปมองฝ่ามือใหญ่ที่กุมท้องของข้าเอาไว้ ความอบอุ่นจากฝ่ามือคู่นั้นแผ่ซ่านไปทั้งตัวของข้า ข้ากุมมือชูคงเอาไว้แล้วกล่าวอย่างตื่นเต้นว่า พวกเราตกลงกันแล้วจะพูดเองนะ ชูคงชะงักกัดฟันกรอด ใช่สิข้าเป็นคนพูดเองข้าปากพ่อยเอง ข้ารู้สึกปวดแปลบที่ท้องน้อยอีกครั้งจึงพยายามฝืนทน อย่างนั้นพวกเราไปเดินดูรอบๆกันเถิด อยู่ที่นี่ไปก็ไม่ได้คำตอบ ข้าคว้ามือชูคงแล้วยืนขึ้น ที่นี่คือที่ไหนเป็นถ้ำแห่งใดมาตามฟังกันต่อในตอนหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามกันในวันนี้และพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ